จอสีเพี้ยน จอเหลือง แก้เองได้ ฟรี ไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนจอใหม่ ไปดูวิธีกันเลยครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ครูหนึ่งจะบอกให้ทั้ง สอง แบบ สอง วิธี ก่อนอื่นเราไปดูวิธีที่ หนึ่ง กันก่อนเลยครับ ไปดูกันเลยครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้เราไปที่โทรศัพท์มือถือเรา แล้วไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือ แล้วให้เราไปเลื่อนหาครับ หาคำสั่งที่ว่า reset การตั้งค่านะครับ ให้เราไปหา ซึ่งในมือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ย เมนูมันจะแตกต่างกันนะครับ ในตำแหน่งการจัดวางนะครับ ดังนั้นให้พยายามดูเครื่องสาธิตตัวอย่างตัวนี้จะเป็นเครื่อง samsung นะครับ ให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ในที่นี้เครื่องของคุณหนึ่งเป็นเครื่อง samsung นะครับ เลื่อนหาครับ ไปที่บัญชีและผู้ใช้การ backup ตัวนี้ครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ มันจะมีคำว่า reset เห็นไหมครับ ให้เรากดไปที่ reset แล้วเราจะเจอคำว่า reset การตั้งค่าทั้งหมด reset การตั้งค่าเครือข่าย และ reset การตั้งค่าการเข้าใช้งานตามนี้นะครับ ในที่นี้เราไม่รู้ว่าเราไปเผลอเซตตั้งค่าอะไรผิดเพี้ยนหรือเปล่า ดังนั้นครูหนึ่งจะแนะนำให้พวกเราทำการ reset การตั้งค่าทั้งหมดครับ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ในวิธีที่ครูหนึ่งแนะนำดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย ข้อมูลต่างๆ ภายในเครื่องของเรายังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปเบอร์โทร แอปต่างๆนะครับ ที่เราทำการติดตั้งไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook อะไรยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่เราต้องกด รีเซ็ตการตั้งค่าเท่านั้นนะครับ อย่าไปกดตั้งค่าข้อมูลโรงงานตัวนี้ ถ้ากดปุ๊บเนี่ยข้อมูลต่างๆ ภายในเครื่องเราหายหมดเลยนะครับ เครื่องเราจะเหมือนกับตอนที่เราไปซื้อเครื่องมาใหม่ๆเลย ถ้ากดตรงนี้ ดังนั้นห้ามกดตัวนี้นะครับ อ่านให้ดีนะครับ ในที่นี้เราจะมาทำการแก้ไขปัญหาอาการหน้าจอเราผิดเพี้ยน เราไม่รู้ว่าเราไปเผลอตั้งค่าอะไรหรือเปล่า หรือมันมีอาการรวนของซอฟต์แวร์หรือเปล่า ดังนั้นเราต้องมารีเซ็ตมือถือเราก่อน เมื่อทราบตามนี้แล้วเราไปที่รีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมด ในนี้เขาจะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวครูหนึ่งขออนุญาตบอกเพิ่มเติมนิดนึง ในเครื่องมือถือบางรุ่นบางยี่ห้อ บางทีเรากดรีเซ็ตการตั้งค่าไปแล้ว สิ่งที่หายไปก็คือพวกรหัสล็อกอินเข้าสู่ระบบ Wi-Fi ต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆที่เราเคยล็อกอินเข้าไว้เนี่ย มันจะหายไปด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็แค่กรอกใส่เข้าไปใหม่เท่านั้นเองนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อใครซีเรียสเรื่อง Wi-Fi ฟรี หรือว่าซีเรียสเรื่องรหัสต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องบอกกันไว้ก่อน เมื่อทราบตามนี้แล้วในที่นี้ครูหนึ่งจะกดให้พวกเราดูครับ กดไปที่ตั้งค่าใหม่ เขาจะให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือเรานะครับ เราก็กรอกใส่รหัสล็อกหน้าจอของเราลงไปครับ เมื่อกรอกใส่รหัสถูกต้องแล้วนะครับ เขาจะมาในหน้านี้นะครับ เขาจะบอกว่าการตั้งค่าทั้งหมดจะถูกรีเซ็ตเป็นค่าพื้นฐาน และไม่สามารถกู้คืน โทรศัพท์ของคุณจะเริ่มใหม่เพื่อนำการตั้งค่าใหม่ไปใช้งาน ให้เราไปกดที่รีเซ็ต เขาจะบอกว่ากำลังเริ่มอุปกรณ์ใหม่เพื่อทำการรีเซ็ตตั้งค่าโปรดรอ เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงครับ ก่อนที่เราจะทำการรีเซ็ตนะครับ แนะนำให้มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยให้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ามทำนะครับ หรือถ้าดีก็แนะนำให้เสียบสายชาร์จทิ้งไว้ด้วย เพื่อป้องกันแบตเตอรี่ของเราหมดในขณะที่เราทำการรีเซ็ต เครื่องเขาก็จะดับแล้วก็ติดขึ้นมาใหม่นะครับ ในระหว่างนี้เราก็รออย่างเดียวเลยครับ อ่า ติดขึ้นมาแล้วไหมครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เครื่องของครูหนึ่งยังอยู่เนี่ย ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆ แอป Shopee แอปเป่าตังนะครับ นี่เซเว่นอะไรต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมครบทุกอย่างเลยนะครับ แต่สิ่งที่หายไปก็พวกการตั้งค่าที่มันผิดเพี้ยนนะครับ อย่างเช่น อาการที่หน้าจอมันเพี้ยนเนี่ยที่ครูหนึ่งบอกไว้ครับ มันก็กลับมาดีขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เองครับ ใครที่มีปัญหาอาการจอผิดเพี้ยนนะครับ เอาวิธีที่หนึ่งไปใช้กันได้เลยนะครับ ใครนำไปใช้แล้ว วิธีที่หนึ่งนี้แล้ว ใช้ได้ไม่ได้ยังไง หรือว่าติดปัญหาไม่รู้ว่าเข้าเมนูตรงไหนยังไง ฝากทุกท่านคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ว่ามือถือยี่ห้อนี้เข้าไปแบบนี้ยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ วิธีที่หนึ่งอ่ะอันนี้เราก็จบวิธีที่หนึ่งกันไปแล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้วิธีที่หนึ่งแล้ว จอยังเหลืองอยู่ เอาวิธีที่สองไปใช้กันต่อเลยครับ วิธีที่สองจะเป็นวิธีการนำเอาแอปพลิเคชันมาเป็นตัวช่วยนะครับ วิธีที่สองให้ทำดังต่อไปนี้ครับ อย่างแรกให้พวกเรานะครับ ไปเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ ไปเปิด Google Chrome นะครับ ไปที่ Google Chrome แล้วให้เราพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ โอ แอล อี ดี Saver App ตามนี้นะครับ โอ แอล อี ดี เว้นวรรค S A V E R เว้นวรรค A P P ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดค้นหาเลยครับ พอกดค้นหาปุ๊บ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ ดังนั้นให้เราเลื่อนไป ให้เราเลื่อนไปครับ แล้วไปอยู่ในหน้าแบบนี้ครับ มันจะไปที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash m a p k pool dot com อันนี้นะครับ ที่เป็นเว็บไซต์เขาเนี่ย แล้วตัวใหญ่เขาจะเขียนว่า โอ แอล อี ดี Saver for Android เอ พี เค Download ตัวนี้ครับ ให้กดเข้าไปที่ลิงก์นี้ครับ พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ ให้เราจำหน้าตาแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์แอปเขาจะเป็นรูปแบบนี้เท่านั้นนะครับ เป็นรูปแบบนี้ ดังนั้นให้พวกเรามากดตรงนี้เลยครับ ดาวน์โหลด เอ พี เค ตรงแถบสีเขียวเนี่ยครับ กดดาวน์โหลด จะมีข้อความขึ้นมาแจ้งเตือนแบบนี้ ให้เราไปกดที่ดาวน์โหลดต่อไป ให้เรากดเปิด แล้วให้ทำการกดติดตั้งครับ ในระหว่างนี้เขากำลังทำการติดตั้งให้เรานะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กดเสร็จได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน กดปุ่ม Home ครับ แล้วไปที่หน้าจอของโทรศัพท์มือถือเรา เดี๋ยวไปดูหน้าตาแอปครับ หน้าตาแอปเขาจะเป็นแบบนี้ แอปตัวนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาอาการหน้าจอเหลืองๆของเราเนี่ยครับ ให้กลับมาสู่สภาวะปกติของเรา ให้เราเปิดแอปตัวนี้ขึ้นมาได้เลยครับ แล้วให้เราแตะไปที่ Watch ตัวนี้ครับ ในหน้าต่างๆเหล่านี้เขาจะบอกให้เราทราบว่าแอปตัวนี้ใช้ยังไง ดังนั้นเนี่ยให้เรากด next ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะพาพวกเราเซตตั้งค่าเอง กด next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  next ไปเรื่อยๆนะครับ กด next กด next ไปเลย จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ next ไปจนกว่าจะมาเจอหน้าแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นให้เรามาโยกตัวนี้ครับ สวิตช์ตัวนี้ enable service ตัวนี้ให้เป็น on ในการโยกแต่ละครั้งเขาจะเด้งไปที่การตั้งค่าของมือถือเราเพื่อให้เราอนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงกับแอปตัวนี้แต่ละขั้นแต่ละตอนนะครับ ดังนั้นให้เราทำดังต่อไปนี้สวิตช์ตัวนี้โยกให้เป็น on เขาจะเด้งไปที่หน้าการตั้งค่าของมือถือเราเลย ให้เราโยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น on ครับ แบบนี้เมื่อได้ตามนี้แล้วกดย้อนกลับไป ให้เราโยกอีกครับ จะเด้งไปที่หน้าการตั้งค่าอีก ให้เราไปอนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงกับแอปตัวนี้ ดังนั้นให้เราไปที่บริการที่ติดตั้งตัวนี้ครับ แล้วไปที่ โอ แอล อี ดี Saver ตัวนี้ครับ อันนี้คือแอปที่เราติดตั้งเมื่อสักครู่นี้กดเข้าไปครับ แล้วไปโยกสวิตช์ให้เป็น on ครับ กดอนุญาต กดเปิด แล้วก็โยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น on ครับ กดอนุญาต กดเปิด แบบนี้ แล้วกดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป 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 อ่ะ กดย้อนข้างล่างเลย จะกลับมาที่หน้าหลักตัวนี้ครับ ให้เราโยกอีกครับ ทีนี้จะมีเมนูคำสั่งตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ โดยที่ Switch Enable Service ตัวนี้ถูกเปิดแล้วนะครับ เราต้องไปอนุญาตให้สิทธิ์จนกว่ามันจะเปิดได้แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ตัวนี้นะครับ before you start ตัวนี้ครับ ให้เราเลื่อนไปที่ตำแหน่งมาประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาสักขนาดนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ กดโอเค ตัวต่อมาครับ ให้เรากดไปที่ Basic ตัวนี้ครับ แล้วให้เราเลื่อนสไลด์ตัวนี้ครับ ไปให้สุดเลย ไปที่ สองห้าห้า แบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดโอเค ตัวต่อมาไปที่ Setting ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งสองตัวเลยครับ ติ๊กเลือกไว้สองตัวแบบนี้เลย เมื่อติ๊กตามนี้เสร็จกดไปที่ Setting แล้วแตะที่หน้าจอปกติเราได้เลยครับ หลังจากที่เราตั้งค่าต่างๆ ตามที่ครูหนึ่งแนะนำมาทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเช็คกันครับ ปัดที่หน้าจอลงมา ตอนนี้มันตั้งเป็นออโต้อยู่ ดังนั้นมันก็จะออกมืดๆใช่ไหมครับ เราก็ตั้งมาเป็น manual ครับ อันนี้เราก็กดบวกครับ เลื่อน ปรับแสงขึ้นมา เห็นไหมครับว่าจอที่เหลืองๆเนี่ยมันก็จะขาวขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ มีเพียงเท่านี้ครับ ในวิธีการสุดท้ายก็คือนำเอาแอปมาเป็นตัวช่วยนะครับ นะครับ ก็สามารถปรับแสงให้มันช่วยชดเชยนะครับ จากหน้าจอที่มันเหลืองๆก็กลับมาเป็นขาวแล้วนะครับ อีกนิดนึงนะครับ วิธีนี้ทำได้เฉพาะในมือถือ Android เท่านั้นนะครับ ส่วนใครใช้ iPhone iPad ยังไงก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะเอาวิธีของ iPhone iPad มาแนะนำให้นะครับ ถ้ามีคนถามเข้ามาเยอะๆนะครับ ครูหนึ่งก็จะเอาวิธีของ iPhone iPad มาแนะนำให้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ใครเอาวิธีไหนไปใช้แล้วได้ไม่ได้ยังไง คอมเมนต์เล่าให้ครูหนึ่งฟังบ้างนะครับ วิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สอง ส่วนใครที่ทำทั้งสองวิธีแล้ว มันยังมีปัญหาสีผิดเพี้ยนอยู่ แนะนำเอาไว้ให้ช่างตรวจเช็คก่อนได้เลย และยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดี เลือก playlist ที่เขียนว่าเคล็ดลับเด็ดได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ